วันนี้เรามาฟังดวงของคนเกิดปีกุนกันบ้างผู้ที่เกิดปีกุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งเงาสะท้อนในใจ ปีมะเสงงูเล็ก ถือเป็นคู่ชงโดยตรงของปีกุน ชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามหลักโหราศาสตร์จีน ซึ่งหมายถึงปีแห่งบทเรียนครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลง และการปรับทัศนคติ แต่ก็เป็นปีที่ถ้ามีสติและวางแผน จะสามารถปลดล็อกสิ่งที่ค้างคาในชีวิตได้อย่างน่าทึ่ง ดวงละเอียดด้านต่างๆสำหรับผู้เกิดปีกุน ด้านการงาน ปีนี้งานอาจสะดุดไม่ใช่เพราะฝีมือแต่เพราะคน และสถานการณ์แวดล้อม มีเกณฑ์เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนหน้าที่ หรือทำโปรเจกต์ใหม่แบบไม่ตั้งใจ ถ้ากำลังเบื่องาน ปีนี้เป็นจุดหักเหที่ดีที่จะกล้าเริ่มสิ่งใหม่ ผู้ประกอบการต้องรอบคอบในการตัดสินใจ เพราะอาจมีเหตุให้ต้องรับผิดชอบมากกว่าที่คาด เดือนเด่นด้านงาน มิถุนายนสิงหาคม มีโอกาสใหม่ ตุลาคมธันวาคม เหมาะกับปิดจ็อบสำเร็จเป้าหมาย ด้านการเงิน ระวังรายจ่ายก้อนใหญ่ที่มาจากเรื่องไม่คาดคิด เช่นซ่อมบ้านรถหรือครอบครัว ไม่ควรลงทุนหนักในครึ่งปีแรก รอจังหวะช่วงกลางปีถึงปลายปีจะปลอดภัยกว่า มีเกณฑ์ได้มากเสียมาก ถ้าบริหารดีจะไม่เจ็บตัว โชคลาภจากดวงอาจยังไม่โดดเด่นควรเน้นขยันเก็บมากกว่าลุ้นรวย ด้านความรัก คนโสด ปีนี้มีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจผ่านการงานหรือการเดินทาง แต่ต้องระวังความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ หรือคนที่ยังไม่เคลียร์ใจจากอดีต คนมีคู่ ปีที่ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากเป็นพิเศษเพราะต่างคนต่างเครียด อาจเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องช่วยเหลือกันหรือประคองใจอย่างหนัก ถ้าใจไม่มั่นคงความสัมพันธ์จะสั่นคลอนได้ง่าย ด้านสุขภาพ ต้องใส่ใจสุขภาพใจเป็นพิเศษ ความเครียดจะเป็นปัญหาหลัก มีเกณฑ์เจ็บป่วยจากโรคสะสม หรืออุบัติเหตุเล็กน้อย อย่าหักโหมอย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว คนที่ทำงานดึกพักผ่อนไม่พอให้เริ่มปรับพฤติกรรมด่วน